สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วย สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ โอ้ย วันนี้ดูฝน ฝนครึ้ม ฝนจะตกแล้วค่ะทุกคน ดูเมฆมา เนี่ย เดี๋ยวตก เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด เมื่อเช้ามีแดดหน่อยหนึ่งเนี่ย ฝนจะลงเม็ดอีกแล้ว โอ้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลย วันนี้ได้ไปดูคลิปของน้องเหน่งเนาะนะคะ โอ้ ก็ดีใจด้วยเนาะ ที่ยังได้กระเป๋าคืนนะคะ ถ้ายังไม่มีใครเอาออกไปจากร้าน ก็เชื่อนั่นแหละค่ะว่าร้านเขาต้องเก็บไว้ให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะ เป็นความโชคดีเนาะนะคะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เอกสารอะไรด้วยประมาณนั้นแหละ โทรศัพท์ก็ต้องมีเอกสารมีอะไรอยู่ในเครื่องอยู่แล้วเนาะนะคะ มีแต่ของสำคัญทั้งนั้นแหละที่อยู่ในกระเป๋าเนาะ เงินทองของเราก็สำคัญกับชีวิตเรานั่นแหละ การใช้จ่ายเนาะ ก็ดีใจ <laughs> ดีใจด้วยค่ะเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้คืนทุกอย่างอะนะ เป็นความโชคดีของน้องเหน่งแล้วล่ะ บางคนเนาะ ถ้าโชคไม่ดีนี้ คนเข้าไปกินในร้านตั้งเยอะแยะเนาะ ใครหิ้วออกไปก็ไม่มีใครสังเกตหรอกใช่ไหมคะทุกคนเนาะ นอกจากจะไปขอดูกล้องวงจรปิดนั่นแหละค่ะ ถึงจะรู้ว่าใครเอาไปเนาะ แต่นี่ก็มันไม่ถึงขนาดนั้น น้องเหน่งก็ได้คืนมาแล้ว ก็ดีใจด้วยแล้วกัน แล้วก็ได้ไปดูคลิปป้า <laughs> ที่พาน้องแอดมินไปโรงเรียนใหม่นั่นแหละค่ะ แล้วก็ในคลิปก็จะมีนะคะ การที่ลุงป้าพาลูกๆไปกินอาหารนั่นแหละ โอ้ เห็นน้องน้ำมนต์กินกุ้งเนาะ น่าอร่อยมากเลย เห็นกินแล้วหิวเลยอะ นึกอยากกินกุ้ง เดี๋ยวต้องหาซื้อกุ้งมากินเลย <laughs> เมื่อคืนนี้ก็นั่งดูน้องติ๊กกี้กินอาหาร <laughs> วันนี้มาเห็นน้องน้ำมนต์กินกุ้งอยู่ โอ๊ย แต่ละอะไรก็หิวหิวไปหมดเลย ว่าฝนลงเม็ดแล้ว จะเดินไปทำงานค่ะทุกคน ก็ไม่ไกลมาก เดินไปแป๊บเดียวก็ถึง ก็เลยเดินเอานะคะ ไม่ได้เอารถมา ไม่คิดว่าฝนจะตกด้วย เดินมาครึ่งทางฝนก็จะตกแล้ว นั่นแหละค่ะ มาทักทาย FC ลุงป้าเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ ทุกคนเนาะ เราเป็นกำลังใจให้กันและกัน และวันนี้ มายเลิฟเจ ก็เนาะ เราได้ดูข่าวนะคะ ดูข่าวที่ สปป.ลาวเราเนาะนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านเรานะนะคะ ก็ สปป.ลาวส่วนหนึ่งก็เป็นคนไทยสมัยก่อนนั่นแหละเนาะนะคะ เป็นพี่น้องเรา สมัยก่อน ฝั่งทางไอ้เนี้ยก็เป็นคนไทยมาก่อนก่อนที่จะไปตกเป็นเมืองขึ้นของเขานั่นแหละเนาะก็คือไทยเราก็ยอมตัดส่วนหนึ่งออกไปเนาะเพื่อรักษาแผ่นดินอีกส่วนหนึ่งไว้นั่นแหละค่ะเนาะ ก็ถือเสียว่าเป็น พี่น้องกันเนาะนะคะ ก็ได้คบ เขาเรียกอะไรได้ขุดค้นพบนะคะ วัตถุโบราณก็คือพระพุทธรูปเนาะโอ้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ ทุกคนหลายวันแล้วเนาะที่ขุดกัน แล้วก็มาเจอพระประธานองค์แบบ ใหญ่มากนะคะ ก็มี เขาเรียกอะไรมีจารึกบอกนะคะว่า สร้างพศเท่าไหร่นะคะ สมัยไหนนะคะ เดี๋ยวมายเลิฟเจเจ จะมาเล่าต่อในคลิปหน้านะคะ เพราะว่า ได้ไปดูแล้วก็คือ อุ้ยเก่าแก่500กว่าปีขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ ก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะ อย่าไปดราม่ากันเลยค่ะ ประเทศลาว พอเขาค้นพบสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจเขาเขาก็ดีใจเหมือนเรานะคะ เราขุดพบวัตถุโบราณบางสิ่งบางอย่าง เรายังดีใจกันเลยใช่ไหมคะทุกคนก็เหมือนตอนที่ คนหาเห็ดไปเจอ แกะสลักภาพหินอะนะคะ ในโขดหินนะเรายังดีใจกันเลยคิดว่าเป็นแกะสลักสมัยโบราณคิดว่าเป็นนะคะ สิ่งที่มายเลิฟเจเจลงไป ในโพสต์นั่นแหละค่ะ ผลสุดท้ายอ้าวแค่20กว่าปีเห็นไหมคะ เรายังดีใจกันเลยดีใจก่อนล่วงหน้าด้วยซ้ำไปทั้งที่เราก็ยังไม่รู้เลยว่า เอกแกะสลัก ภาพหินที่อยู่ในป่าน่ะ อายุเท่าไหร่เรายังดีใจเลย แล้วทำไมคนลาวเขาจะไม่ดีใจล่ะคะทุกคนขุดพบมากมายขนาดนั้นมัน สมัยก่อนคงเป็นเมืองโบราณเขานั่นแหละค่ะเนาะทุกคนเนาะ เป็นเมืองโบราณที่มีวัตถุก็คือทางจิตใจมากมาย ก่อนเมืองนั้นจะล่มสลายนั่นแหละค่ะเนาะ ก่อนเมืองนั้นจะล่มสลาย ก็คงได้ฝังพระพุทธรูปไว้นั่นแหละมายเลิฟเจคิดอย่างนั้นนะคะ ฝัง ก็คือไม่อยากให้ใครเอาออกไปจากแผ่นดินประมาณนั้นนะคะ ในความคิดของ My Love เนาะ ก็ดีใจนะคะ ดีใจก็รอพิสูจน์กันไปค่ะเนาะ นะคะ เราก็ขอแสดงความยินดีกับประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยแล้วกันนะคะ My Love เจก็ดีใจเนาะเพราะอุ้ยพระพุทธรูป มีแต่แบบ องค์สวยๆนะคะ พระประธานองค์ใหญ่ก็แบบโอ้ดูแล้ว สวยมากนะคะ สวยจริงๆ เนาะใครยังไม่เคย ไม่ได้ติดตามข่าวก็ลองเข้าไปดูนะคะ ความสวยนี่แบบ สุดยอดเลย มายเลิฟเจเห็นแล้ว ยกมือท่วมหัวดีใจกับคนประเทศสปป.ลาวเพื่อนบ้านเรานะคะ ดีใจกับเขาเลยค่ะทุกคน เนาะยกขึ้นก่อนค่ะ เพราะว่ามีรถมาเนาะ เดี๋ยว ไอ้นี้ก็จะได้ไม่ต้องติดทะเบียนเขา นะคะ นั่นแหละ มายเลิฟเจก็เลย มาแสดงความยินดีกับสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านเรา ประเทศพี่น้องเรานั่นแหละค่ะ สมัยก่อนครึ่งตรงแถว ริมโขงก็เป็นนะคะ ไทยมาก่อนในช่วงนั้นเนาะในช่วงที่ยังไม่ โดน ประเทศล่านิคมนะ เข้ามาลุกรานนะเนาะก็ ลาวส่วนหนึ่งก็เป็นไทยเรานั่นแหละค่ะเนาะ ก็ให้กำลังใจค่ะ แล้วก็ยินดีไปกับเขาค่ะทุกคนเนาะ จะได้ไม่ต้องมีดราม่าอะไรมากมายเนาะ อันนี้ก็จะถึงบ้านเถ้าแก่แล้วค่ะทุกคน เนาะก็คือเรามาทำงาน ยังไงก็ ไว้เจอกัน ในคลิปถัดไปนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ดูสินะเห็นไหมคะ ก็คือฝนมันเริ่มลงเม็ดจะตกแล้วค่ะ มายเลิฟเจก็จะถึงบ้านเถ้าแก่แล้ว ก็เลยทำคลิป ก่อนเข้าทำงานค่ะ เดี๋ยวกลับถึงบ้านก็จะได้ลงคลิปเนาะจะได้มีคลิปลงในช่องนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าข่าวกันใหม่เนาะ เล่าข่าวที่ มายเลิฟเจ พูดถึงนะคะ ในหลาย ๆ ข่าวเนาะ ที่เราไปติดตามมาก็ไปเข้าฟังช่อง น้องตั้ม ช่างตั้มนะน้องพอลลี่นะคะ ก็ไปฟังเนาะมีประเด็นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะเพราะว่า มายเลิฟเจก็จะจับประเด็นนะคะ บางอย่างที่เราได้ติดตามกันนี้แหละค่ะ มาเป็น หัวข้อหรือการทักทาย FC ลุงป้า FC มายเลิฟนี่แหละค่ะเนาะ วันนี้ เราก็ได้ไปดูสองสามช่องอยู่เนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละค่ะ ก็เดี๋ยวทำงานเสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ